ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนะคะเปิ้นก็นำทีมรณรงค์เคาะประตูบ้านแจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนหยุดเผานะคะพร้อมเรียนรู้การปรับปรุงบำรุงดินโดยการไถกลบตอซังข้าวแทนค่ะ นายชาญชัยสอนศรีวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเปิดเผยว่าทางจังหวัดยโสธรได้มีการประกาศบ่ให้มีการเผาโดยเด็ดขาดในทุกพื้นที่บ่มีการละเว้นโทษแล้วก็มีการต่อรองใดๆทั้งสิ้นนะคะซึ่งอยากให้พ่อแม่พี่น้องเข้าใจถึงมาตรการที่ออกมาเพราะมีโทษทั้งจำและก็ปรับขณะนี้พื้นที่จังหวัดยโสธรมีการจับไปแล้วหลายรายในพื้นที่สามอำเภอและที่สำคัญคืออยากให้ทุกคนได้เห็นถึงความสำคัญของการใส่ประโยชน์จากเศษวัชพืชให้คุ้มค่าบ่สิเป็นฟางข้าวนะคะที่สามารถนำมาเฮ็ดให้เกิดมูลค่าเพิ่มได้หลายว่าสิเป็นการนำมาเฮ็ดปุ๋ยการอัดเป็นก้อนไปขายหรือแม้กระทั่งการไถกลบตอซังข้าวเพื่อให้เป็นปุ๋ยปรับปรุงบำรุงดินก็สามารถให้เกิดผลดีเพราะว่าเป็นการลดต้นทุนในการผลิตนำโดยเทื่อนี้ค่ะเป็นการออกรณรงค์สร้างความรับรู้แบบเคาะประตูเฮือนรวมการเฮ็ดกิจกรรมเรื่องของการงดเผาพื้นที่การเกษตรเปลี่ยนจากฟางข้าวเป็นปุ๋ยปลูกพืชล้างหน้าเพิ่มรายได้ที่วิสาหกิจชุมชนศูนย์ส่งเสริมและผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชนหน้าแปลงใหญ่ตำบลดูทุ่งนะคะเพิ่นก็ลงพื้นที่ไปนี่เพิ่นก็ไถสาธิตให้เบิ่งเลยว่ามันก็ไถได้คือการเด้ไถไปนำเลยกับต่อเฟียงต่อฟางนะคะรณรงค์การหยุดเผาโดยเด็ดขาด